นะคะพี่ๆทุกคนวันนี้เอ่อก็เป็น วัน วันอะไรนะ วันที่สิบแปด วันที่สิบแปดสิบเก้า เฮ้ยวันที่สิบแปดเนาะเออวันที่สิบแปด วันนี้น้องหองนวลตื่นเช้ามาจะไปทำนานะคะเราติดตามกันเลย ว่า จะทำ ไปทำนาหรือว่า เอ่อเส้นทางจะเป็นยังไงหรือว่านาน้องหองนวลมีที่ไหนนะคะ เราติดตามกันเลยค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศตอนเช้านะคะของคนเชียงตุง ตอนนี้เริ่มหนาวมาแล้วหมอกก็ตกเยอะมากเลย วันนี้ตื่นเช้ามาก็จะไปนานะคะ ทางไปนาของน้องหองนวลมาทางนี้นะคะรอติดตามกันเลย ว่าทางไปนาจะ เอ่อน้องหองนวลจะไปนาไปทำอะไร เอ่อเราดูกันเลยนะคะเราลุ้นกันเลย บรรยากาศตอนเช้านี้ก็หนาวมากโคตรหนาวเลย ตอนนี้หมอกก็ตกเยอะมากแล้วนะคะ อันนี้แค่เป็นเดือนสิบเอ็ดเองนะคะถ้าประมาณเดือนสิบสองมาจะเป็นยังไง มันจะหนาวแค่ไหนนะ โอ้ยเลี้ยวซ้ายนะคะ อันนี้คือทางไป กัดไทยนะคะ ทางไปกัดไทยกัดบุ้ง นาน้องหองนวลก็ อยู่อยู่แถวๆนี้แหละ เออโอ้ยมาเจอสาวด้วย สาวเขาทำอะไรก็ไม่รู้ เฮียงอ่ะ <laughs> เจอเจอสาวๆเยอะเลยนะ มันจะมี เอ่อเช้าวันนี้นะคะ หมอกตกเยอะมากหนาวมากตอนนี้ นี่ก็คือทางไปนา มองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ โอ้ย หนาวหนาวหนาว มองทางไม่เห็นอะไรเลยจะเลี้ยวซ้ายหรือว่าเลี้ยวขวายังไม่รู้เลยเนี่ย หมอกเยอะมาก ว้าวบรรยากาศตอนเช้า ของคนเชียงตุงนะคะเนี่ย ที่เชียงตุงนะคะบรรยากาศตอนเช้าที่เชียงตุงตอนนี้หมอกตกเยอะมาก เราต้องเลี้ยวขวานะคะตอนนี้ เราจะเลี้ยวขวาเนี่ยทางเข้าไปในนา ทางไปนาเอ่อใกล้จะถึงแล้วสวัสดีนะคะทุกๆคนวันนี้น้องหองนวลก็เข้ามาในนาแล้วนะ เนี่ย โอ้ยเป็นเป็นหมอกเยอะจังเลยนะคะวันนี้ น้องหองนวลเข้านา ตอนเช้าครั้งแรกนะคะเนี่ย เข้าเข้ามาในนาเราจะไปทำอะไรเราลุ้นกันเลย วันนี้ก็ เออ พ่อกับแม่ก็มาด้วยนะคะ จะมีแค่น้องหองนวลแล้วก็พ่อแม่ แล้วก็เอออะไรนะ ญาตินะคะ เราเราออกมาตอนเช้าหน้าสดเลยวันนี้ หมอกเยอะจัง เดินเข้าในนาครั้งแรกโอ้ย สวยสวยสวย เริ่ม วันนี้เราจะมา เริ่มงานนะคะโอ้ยทางก็ยากยาก สภาพน้องหองนวลนะคะ วันนาวันนี้โอ้ย ตกใจตัวเองมากเลย เราถึงตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงนาแล้วนะคะ เราจะมาทำอะไรนะภาษาไทยเขาจะเรียกว่าอะไรอะ เตือกก้าเอ้ยเตือกก้าไม่ใช่นะคะ เขาจะมาทำ เอ่ออะไรอะ ทำนาหรอเขาจะมา หว่านก้าอะไรแบบนี้แหละค่ะ เขาเรียกเขาเรียกแบบไหนหนูไม่รู้นะคะ เพราะว่าหนูก็ไม่เคย เอ่อเรียนภาษาไทยมาก่อนนะคะ พูดอะไรผิดไปก็ขออภัยด้วยนะคะพี่ๆทุกคน เราเดินมาถึงตอนนี้ก็ มันก็จะมีปูด้วยนะคะปูเยอะมาก เนี่ย ถ้า ฮะ มันตก แม่คิดว่าหองนวล ตกนานะคะ แต่ไม่ใช่นะคะหองนวลไม่ได้ตกนา หองนวลนั่งดูเอ่อ อะไรนะปูอะ ปูเยอะนะคะเนี่ย วันนี้หองนวลก็จะมาทำอะไรนะ เนี่ยเขาเรียกเขาเรียกอะไรอะ อันนี้คือนาของ ป้านะคะแต่นาของน้องหองนวลอะ อ๋อนาของน้องหองนวลไม่ใช่ คือนา นาของพ่อแม่เนาะเออ เราจะมาช่วยพ่อแม่ทำนาเนี่ยเขาจะทำ แบบนี้นะคะ เราดูกันเลย ว่า ไปทางไหน นาน้องหองนวลก็จะไปทางนู้นนะคะ ทางนู้นแล้วก็ตรงไป ตรงไปแล้วก็เลี้ยวเข้าไปข้างโน้นน่ะ เพิ่งจะถึงนะคะ เราติดตามกันเลย ว้าว นี่นะคะ จะถึงแล้ว พ่อแม่เราอยู่นู่นแล้วกับญาติคนหนึ่งนะคะ ทางก็ยากยาก บางคนก็ยังไม่ได้ตีข้าวเลยเนี่ย แต่นาของน้องหองนวลอะตีข้าวเสร็จเอาข้าวกลับไปถึงบ้านแล้วนะคะ เดินมาแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว ดูดูดู มาดูกันเลยว่า เออเราจะทำยังไงนะคะ <coughs> ดูดู คน คนยังไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีใครมาช่วยเลย ถ้าอีกแป๊บหนึ่งจะมีคนมาช่วยอยู่นะถึงแล้วนะคะ
นี่ก็นะคะ
เนี่ยแม่ทำอยู่ เราจะทำ มาทำงาน นี่นะคะ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ เราติดตามคลิปต่อไปเลยก็
นี่นะคะ
เอ่อญาติญาติพี่น้องมาช่วยแล้วนะคะ ใกล้เสร็จแล้ว แล้วก็ ถ้า เอ่อ อะไรนะ ถ้าเราทำ ทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้อง เอ่อ เอาข้าว เอาปลา เอาอะไรมากินกันนะคะ กิน กินกันไม่ใช่ กินร่วมกันนะคะ อันนี้ก็คนก็มาเยอะ ญาติญาติมาเยอะ เนี่ยเราก็ต้องเอาข้าวไปปลูก ปลูกแบบนี้นะคะ คนก็ เยอะนิดหน่อยนะคะ โอ้ย บรรยากาศมันดีมาก เนี่ย คนก็เยอะนะคะ เราติดตามคลิปต่อไปเลยนะคะ ว่าหองนวลจะทำคลิปอะไรออกมาอีก อันนี้ก็คือหองนวลทำคลิป ทำคลิปมาทำนานะคะ เราติดตามกันเลย นี่นะคะ ก็เขาเอา ข้าวเอาอะไรมาปลูกแบบนี้ แล้วก็เอา เฝ้านะคะ ใส่ข้างบน แล้วก็ถ้ามัน ออกเส้น ถ้าแบบว่าออกอะไรนะ เป็นก้ามา เราก็ต้องเอามา เอามาปลูกนะคะ คนก็เยอะ เยอะอยู่ พี่ๆน้อง น้องๆอะไรมาช่วยอยู่นะคะ ดูกันเลย แต่ข้างนี้ยังไม่ได้ใส่
อ๋อนู่น เอาสองพาวนะนี่ก็เลยเนาะ
เนี่ย
ไปละที่ไหนตีอ๋อนู่น
<laughs>
โอเค
<laughs>
โอเคเนี่ยไปละที่ไหน
เนี่ย
ฝรั่งฝรั่งฝรั่ง
เออ
อืม ฝรั่งอะไร
นี่นะคะ เดี๋ยวจะดำหมดเลยเนี่ย ดูกัน ตอนนี้เราก็ทำเสร็จแล้ว เนี่ย แบบนี้นะคะ เขาจะ เขาจะปลูก
ปกติอะไรแล้ว
ปลูกข้าวแบบนี้นะคะ ดูกันเลย เราติดตามคลิปต่อไปนะคะ ว่าจะหองนวลจะลงคลิปอะไรให้ เราติดตามเลย ว้ายแสงตะวันก็ออกมาแล้ว มาจินะ มาตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะคะ เราจะมีแบบนี้ นี่คือน้ำ แล้วก็ น้ำพริกกับ ข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวหมูปิ้ง แต่หมูหายยังไม่เจอ เราติดตามคลิปต่อไปเลย